มีดีรายวันช่วงนี้นะคะ ติดตามข่าวเศร้าของชาวสวนทุเรียน ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งทุเรียนนั้นร่วงกว่า 100 ตันหลังจากที่เกิดลมกรรโชกแรง ติดตามรายละเอียดค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นทุเรียนพันหมอนทองของชาวสวนในตำบลกระทูนอำเภอพิปูน ซึ่งเป็นทุเรียนอ่อนยังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยว แต่กลับหล่นร่วงเป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากที่เกิดลมกรรโชกแรงในพื้นที่ตำบลกระทูนและตำบลควนกลางอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยนายสายันแก้วประจกเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนตำบลกระทูนเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าหลังเกิดฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่หลายวัน ต่อมาก็เกิดลมกรรโชกแรงกว่า 20 นาที ลมได้หอบเอาผลทุเรียนร่วงหล่น ส่วนใหญ่เป็นทุเรียนไซส์ที่เป็นที่ต้องการของตลาด ขนาด 2-5 กิโลกรัม และกำหนดตัดขายในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ ในราคากิโลกรัมละ 110 บาท แต่กลับมาหล่นร่วงจำนวนมากค่ะทางนี้ทุเรียนที่หล่นร่วงเป็นทุเรียนที่ยังไม่ครบวันเก็บเกี่ยว เนื้อยังไม่มีความหวาน และมีปริมาณแป้งไม่ถึง 30% ไม่สามารถรับประทานหรือว่าแปรรูปได้ ถึงแม้ว่าขนาดและน้ำหนักของผลทุเรียน หากดูจากภายนอกแล้วเหมือนทุเรียนที่น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ แต่ว่าเกษตรกรก็ต้องจำยอมปล่อยทิ้งทุเรียนจำนวนมากเหล่านี้ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางนายอนุวัฒน์จำปาทองเกษตรอำเภอพิปูนได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจและตรวจสอบความเสียหาย พบว่าทั้งสองตำบลมีทุเรียนที่ได้รับความเสียหายกว่า 100 ตัน มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท จากนี้ก็จะพิจารณาว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น จะอยู่ในขอบข่ายการช่วยเหลือจากภาครัฐหรือไม่ พร้อมแนะนำให้เกษตรกรทำการยึดผลทุเรียนไว้กับกิ่ง ป้องกันความเสียหายในลักษณะดังกล่าว เนื่องจากปัจจุบันสภาพอากาศนั้นแปรปรวนตลอดเวลาค่ะ
มีทั้งฝนทั้งพายุเข้า ในอำเภอพิปูนของเราทำให้ ทุเรียนที่เห็นนี้ก็คือเกิดจาก ลม ทำให้ทุเรียนหักโค่น คือเยอะมาก บางสวนถึงกับหมดนะครับ กับทุเรียนซึ่งโดยเฉพาะปีนี้แล้วทุเรียนทำยาก แล้วมาเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนอีก ก็ถือว่า ทำให้ชาวสวน ครับผม เดือดร้อนมากครับผม
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด